พยายามที่จะค้นหาตัวเองอะไรมันคือความสุขของเราอย่างเงี้ยค่ะหนูเป็นคนพูดเก่งแต่ทำงานที่นี่หนูต้องฟังเก่งเพื่อรับสารได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดซึ่งมันไม่เหมือนการทำงานนะคะมันเหมือนกลับมารับใช้บ้านเกิดตัวเองมากกว่า ถ้าเราไปทำแล้วคนที่เขาได้รับเขามีความสุขอะค่ะมันคือกำไรแล้วอะค่ะแค่เห็นชาวบ้านยิ้มก็มีความสุขแล้วค่ะ หนูเรียนสาขาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นนักศึกษาป.โทอยู่บริหารธุรกิจปีสองค่ะเรียนสายวิทย์ก็จะมีความเครียดความกดดันทำให้ตัวเองแบบเลี่ยงงานแล้วก็ไปทำกิจกรรมแทนไปเป็นนักกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาตะกร้อค่ะ แล้วก็ทำกิจกรรมทุกอย่างเลยที่สามารถทำให้เราหายเครียดได้เข้าค่ายไปสอนบนดอยไปเป็นครูอาสาพยายามที่จะค้นหาตัวเองแล้วก็อะไรมันคือความสุขของเราอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงปีสองแต่ละชมรมให้ส่งตัวแทนชมรมไปชมรมรากแก้วหนูก็อาสาไปเลยอยากลองไปบ้างไปที่โคกล่ามแสงอลามจังหวัดอุดรธานีค่ะก็เริ่มชอบหลังจากนั้นก็มีเวลาและโอกาสทุกค่ายเนี่ยหนูจะไปใช่ใช่ทางแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จบป.ตรีเนี่ยบังเอิญว่าพ่อเป็นนายฮ้อยค่ะแกขายวัวแล้วแกก็เอาหนูไปด้วยไปไหนมาไหนก็ไปด้วยหนูจะเรียนต่อหนูก็เรียนเสาร์อาทิตย์แล้วจันทร์ถึงศุกร์หนูก็ไปขายวัวกับพ่อหนูคิดว่าหนูภูมิใจมากเลยที่หนูได้เป็นนายฮ้อยคือมันเป็นเงินที่หนูใช้ส่งตัวเองเรียนโทด้วยแล้วทำให้หนูได้มายืนตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่หนูอยู่กับพ่อได้แค่สองปีพ่อหนูเสียหนูก็เลยคิดว่าลองมาหางานประจำก่อนก็ได้แล้วก็โครงการนี้เปิดพอดีมีโอกาสก็สมัครเลย เขาเรียกตำแหน่งนี้ว่าพนักงานโครงการเป็นผู้ประสานงานระหว่างพื้นที่ชาวบ้านอปท.อำเภอวางแผนการดำเนินงานกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ประสานกับชาวบ้านประสานกับช่างให้งานดำเนินการไป ปัญหาของที่นี่คือสูบน้ำดันขึ้นมาเลยโดยใช้ไฟฟ้าใช้น้ำร่วมกันหลายๆคนน้ำก็ไม่พอในส่วนของค่าไฟนี้ก็จะค่อนข้างเยอะสิ่งที่หนูมาทำเนี่ยก็คือทำระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้ช่วยชาวบ้านได้เยอะในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าไฟเราเห็นพ่อพ่อแม่แม่เขามีน้ำใช้แล้วก็เหมือนข้อจำกัดมันน้อยลง หลายอย่างนะคะอย่างแรกเลยคือทักษะของการฟังหนูเป็นคนพูดเก่งแต่หนูอยู่ทำงานที่นี่หนูต้องฟังเก่งเพื่อหนูที่จะรับสารได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วการที่จะมาเชื่อมต่อกับชุมชนน่ะต้องคุยกับคนหลายช่วงอายุหลายคุณวุฒิหลายวัยวุฒิซึ่งหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับหนูเวลาที่เราคุยกับชาวบ้านเราก็จะเห็นว่าชาวบ้านต้องการอะไรเราคุยกับช่างอบทเราก็จะรู้ว่าช่างต้องการอะไรมีปัญหาอะไรมี แผนการดำเนินงานมาอยู่แล้ว แต่ว่าหน้างานมันไม่เหมือนกับที่วางแผนมา เราก็ต้องมาคุยกันหน้างานอีก ไม่ใช่ว่ามันจะดีหรือว่า perfect ทั้งหมด มันยืดหยุ่นได้ ที่จริงหนูก็ทำมาประมาณหกโครงการ เจ็ดโครงการนะคะ โซนเนี้ยมันเหมือนทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ก็ค่อนข้างยากแต่ไม่เคยกดดันเลย คิดว่ามันสนุก หนูจะสนุกกับงานมาก ค่อนข้างต่างค่ะ ตอนสมัยเรียนเนี่ยทำงานอาสาเนี่ยสิ่งที่เราได้มาคือความอิ่มอกอิ่มใจของเราเอง แล้วเราก็ไม่ได้ติดตามต่อนะคะ เสร็จตรงนั้นก็คือเสร็จ แต่พอมาทำอยู่ที่เนี่ย พอเราได้มาติดตามงานเนี่ย เราเห็นชุมชนก็ยังอยู่ได้แล้วก็เข้มแข็ง มันรู้สึกว่าเรามีประโยชน์กว่าเด็กนักศึกษาคนหนึ่งหรือคนทำงานคนหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนที่ทำงานอาสาตอนเรียนมหาวิทยาลัยอะเราไม่ได้ตังค์เราก็ยังทำเลย แล้วยิ่งมาทำงานแบบเนี้ย เราได้ทำงานอาสาทำสิ่งที่เรารักด้วย แล้วเราก็มีเงินเดือนไปเลี้ยงครอบครัวเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันไม่เหมือนการทำงานนะคะ มันเหมือนกับมารับใช้บ้านเกิดตัวเองมากกว่า ก็ตกผลึกกับตัวเองนะคะ เราเองก็เพิ่งมารู้ตอนโตว่าทุกคนควรจะมีบ้านมีรถ มีพร้อม มีเงินทองแต่งงานเงี้ย แต่เราอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งที่เราต่างคือ ความสุข ความสุขที่เราได้มา ไม่มีใครรับรู้ได้เท่าตัวเอง ถ้าเรา ฟังแต่เสียงคนอื่น เราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ความสุขจากที่ทำงานที่นี่คือเราเห็นปัญหาที่เป็นมานานเนี่ยถูกแก้เหมือนเป็นการปลดล็อกทำให้ชุมชนเราดีขึ้น บอกเล่าไปถึงตำบลถึงอำเภอ และต่อไปก็จะถึงประเทศชาติ คือถ้ามีอย่างเงี้ยเป็นต้นแบบทุกๆตำบลก็จะส่งผลต่อไปเรื่อยๆ เหมือนเราเป็นจุดเล็กๆที่ส่งผลให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ขึ้นมา ถ้าเราไปทำแล้วคนที่เขาได้รับเขามีความสุขอะค่ะ มันคือกำไรแล้วอะค่ะ แค่เห็นชาวบ้านยิ้มก็มีความสุขแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้งานแล้ว อาสาเพื่อนไทยของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงต่างประเทศ ปฏิบัติงานที่ประเทศเวียดนาม ประสบการณ์ที่ได้จากส่วนนี้จะมีความคล้ายกันที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศต่อ ทำงานกับชุมชนเหมือนกัน แต่อาจจะเปลี่ยนพืชผักเกษตรอินทรีย์เป็นไร่ชาอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่มีความเหมือนกันเลยก็คืออยู่นู่นมันจะเป็นโครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือเราได้ใช้เศรษฐกิจพอเพียงแน่ๆ หวังว่าเราจะไปทำประโยชน์ให้สังคมที่กว้างขึ้น ทำงานอยู่ที่เวียดนามก็จะพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็กลับมาพัฒนาประเทศที่ตัวเองเกิด คิดว่าถึงอายุตรงนั้นแล้วอ่ะก็ยังมีความสุขที่จะทำงานอาสาแบบนี้อยู่ หนูเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ